ได้เขาได้แล้ว
ข้าว สุกเรียบร้อยครับ เป็นข้าวไรเบอรี่ครับ อันนี้จะเป็น ข้าวไรเบอรี่ แต่ว่าสีมันขาวโพดทุกคน ปกติสีบ่ต้องขัดอันนั้นปานนี้ เรียบร้อยครับ มันจะเป็น หมกไก่ฮะ หมกหนู หมกหนูครับทุกคน หมกหนูใส่ปลีกล้วย หลังจากใส่ เครื่อง เครื่องหมกต่างๆ เอาเพิ่นใส่เลย
เป็นแห้ง
แล้วก็ใส่ผักขะแยงแห้ง เพิ่มความ ความหอมดับกลิ่นคาวหนู อันนี้จะเป็นหมกหนูครับ หมกหนูใส่ใส่ปีใส่เครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ อันนี้จะเป็น หมกไก่ สองเมนูครับมื้อนี้ จากเตรียม หนูที่เราใส่เครื่องปรุงอิหยังเรียบร้อยแล้วครับทุกคน หมูกับไก่ที่ว่าจะนึ่ง จะเอาใบตองมานึ่งกัน จะนึ่งใบตองให้มันอ่อนครับ แล้วสิเอาไปหมก ไปเฮ็ดห่อหมก ตองกะสุกแล้วครับทุกคน ใบตองเปลี่ยนสีแล้ว ถือว่าผ่าน เพราะว่ามันสีอ่อนครับ เวลาห่อมันสิบ่แตก อ่อนอะ ถือว่าโอเคแล้ว ปิดแก๊สได้เลย ใบตองสุกแล้วทุกคน นี่เอามาหมกกัน จะเป็น หมกหนูกับหมกไก่ครับ สอง สองอย่างเมนูมื้อนี้ ใบตองเฮานึ่งสุกมันสิอ่อนทุกคน เวลาห่อมันสิบ่แตก ก็จะ ประมาณนี้ครับ ใส่ผักอีตูพร้อม ให้มันหอม นะครับ <coughs> แล้วก็เราจะนี่ครับ เอามาใส่ อันนี้คือตัวห่อ ที่หมกเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เอามาหนึ่งใส่ซึ่ง หลังจากห่อเรียบร้อยครับทุกคน หนึ่ง หนึ่งรอจนกว่ามันจะสุกหมดแล้ว หนึ่ง ไปโดนเติบครับทุกคน ถือว่าสุกแล้ว หมกหนูครับ นี่จะมีเมนูหมกหนูกับหมกไก่อยู่นำกันอยู่นี่แต่ว่าแยกกันอยู่นะครับ หมกหนูกับ อันหนึ่งหมกไก่อันหนึ่งสองเมนูครับทุกคน หอมครับใส่ผักขะแยงเข้าไปอันนี้คือว่าสุกแล้วครับ สุกแล้วเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ เป็นเมนูแซ่บๆครับ อาหาร บ้านๆเฮา ใส่หมกใส่ผักขะแยงพร้อม หอมครับทุกคน ใส่ผักขะแยงใส่ปี ปีกล้วยครับ นะหลังจาก หลังจากเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกคนนึ่งสุกแล้วหมกหนู กับหมกไก่ที่เฮ็ด มื้อเช้านี่ อันนี้ก็ นี่ครับผม อันนี้เป็น หมกไก่ครับตัวนี้ หมกไก่ใส่ปี อันนี้จะเป็น หมกหนู
อืม ว่าตัวนี้บ่เหมาะกับเรา
หมกหนูนา ใส่ปีนะครับผักขะแยงหอมๆแล้วก็จะมี เมนูเพิ่มเติมยามมื้อเช้าคือเจียวมะกอก แล้วก็ แกงปลาดุกครับทุกคน ใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆ เมนูแซ่บๆยามเช้าครับทุกคน มามาครับทุกคน หมกหนู อาหารอีสาน แซ่บๆครับ ใส่ปีกล้วยพร้อม
เขาสิปักธงเนินได้หรือไม่
ยังเนี่ยเลยเงินห้าร้อย
ได้แล้วมาเหลือปักธงจักแม่นเนินใด
แซ่บครับทุกคน โดนๆได้กินเทื่อ
รอฟังข่าวดี
นะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับทุกคน เอาเมนูหมกหนูกับหมกไก่ให้เบิ่ง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ เป็นไงหมกหมกหนู ผ่านบ่
ผ่านแซ่บ
<laughs> ผ่านแซ่บครับทุกคน